สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มือใหม่ <laughs> กางเต็นท์ครั้งแรกครับ <laughs> แล้วมันเป็นเต็นท์หลังใหญ่แล้วลมแรงมากด้วยที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์พอดีได้น้องๆเขามาช่วยไม่งั้นก็คง <laughs> ทุลักทุเลอยู่แหละ
เร็ว
ต้องให้มือโปรมืออาชีพมาช่วย ก็ น้องเขาก็ใจดีนะคงจะมองเห็นพี่ คุมตั้งนานแล้วแหละ <laughs> น้องเขาก็อาสามาช่วยก็ต้องขอบคุณน้องเขามากเลยครับ <laughs> เนี่ยตอนนี้น้องก็กำลังช่วยกางอยู่ครับเดี๋ยว กางเสร็จแล้วก็จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ หลังใหญ่ลมแรงมือใหม่ด้วย วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเขามากเลยสองสามีภรรยากางเต็นท์ใกล้ๆกัน นู่นแต่ของน้องเขาจะเป็นเต็นท์นอนบนหลังคาครับ ใกล้ๆกันน้องเขาอาสามาช่วยก็ ขอบคุณน้องเขามากเลย สองสามีภรรยาน่ารักมาก
นานๆ
<laughs> โอเคครับ